หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กครับเป็นมิดทิลแลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันบอกครับเวลา3ทุ่มครับเกมนี้ครับมิดทิลแลนด์เปิดมาที่ 1.25 ฮะและพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีนะครับก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวแล้วแอดมาหาเราได้เลยนะครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแต่กันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมแอดกันเข้ามาที่ @br54 ครับ มาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับเป็นทางด้านมิดทิลแลนด์ครับแพ้มา2แล้วก็ชนะ 1 แล้วก็เสมอ 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านมิดทิลแลนด์ครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 อันบอกก็แพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามิดทิลแลนด์ครับเซฟแรงไว้เยอะเหมือนกันในเกมยุโรป ล่าสุดนัดนี้ครับจะกลับมาจัดเต็มอีกครั้งครับ อย่างไรก็ตามครับอันบอกได้พักมาเต็มสัปดาห์อีก ทั้งเพิ่งเก็บชัยในลีกมานอกจากนี้ครับการเจอกันสนามนี้ครับ2นัดหลังครับเป็นอันบอกบุกชนะได้หมดครับเลทเปิดมาให้มิดทิลแลนด์ครับเหนือกว่าที่ 1.25 แบบนี้ครับมองแล้วว่าแพงไปหน่อยครับลองทีมเยือนดีกว่าครับรับรองว่าทางด้านทีมรองอย่างอันบอกครับเก็บชัยเต็มกระเป๋าแน่นอนครับ